ครับวันนี้จะพามากินปูแล้วก็ปูแล้วก็ปู แล้วก็ปู โอ้โหมาหลายปูเลยนะครับนี่นะครับ ร้านนี้ไม่ได้มีแต่ปูนะครับก็ยังมีส้มตำถาดอร่อยๆนะครับแล้วก็จะมี ปู อะไรจะปูนักหนาเนี่ยก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านส้มตำ บ้านสวนถนนกะเพรานะครับก็อยู่ในเขตอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก็อยู่ถนนกะเพรานะครับก็ search กันได้เลยนะครับเป็นร้านลับเลยนะครับนี่นะครับลับมากนะครับอยู่ใน ทุ่งนาทุ่งหญ้านะครับนี่นะครับโอ้โห ร้านนี้ วันนี้เขามีของกินมากมายนะครับเราจะมากินปาร์ตี้ปูกันนะครับที่ร้านเขาจะมีหลายโซนนะครับนี่ครับโซนนอกนะครับจะกินเป็นซุ้มนะครับส่วนตัวหรือจะกินแบบว่าข้างในก็ได้นะครับ หรือจะไปห้องแอร์ก็ได้นะครับห้องแอร์เขาก็มีนะครับวันนี้เดี๋ยวโหน่งเลือกห้องแอร์ดีกว่าครับเย็นๆที่ร้านเขาก็ร่มรื่นนะครับกว้างขวางร่มรื่นมากนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องแอร์กันดีกว่าปะห้องแอร์เขาเป็นแบบไหน นี่ครับมาครับ เย็นชื่นฉ่ำนะครับเย็นชื่นใจเลยนะครับเย็นจนจำกลิ่นได้ ไม่ใช่โธ่ไม่ใช่หอมเมนูนี้ก็มีเป็นเล่มเลยนะครับส้มตำปูไทยนะครับนี่นะครับ40 บาทนะครับปูปลาร้าก็40 บาทนะครับถูกๆนะครับร้านก็ขายถูกมากเลยนะครับนี่ครับโอ้โหเมนูเขาเยอะมากเลยร้านเปิด 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโอ้โหยกเว้นวันพุธโอ้โห นี่อาหารจานเดียวก็มีนะครับ ของทานเล่นอีสาน โอ้โห มีเยอะครับมีเยอะครับเมนูเขาหลากหลายเลยนะครับ อาหารก็มาแล้วนะครับนี่นะครับวันนี้ก็ปาร์ตี้ปูกันเลยดีกว่านี่แกงส้มปูนะครับก็จะมีแต่ปูอย่างเดียวเลยนะครับนี่นะครับปูเขาก็แกะมาให้แล้วนะครับมีทั้งปูแล้วก็มีไข่ปูนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผักเนี่ยเขาเป็นผักอะไร หาผักไม่เจอเลยนะครับโอ้นี่ผักกระชับนะครับนี่ผักขึ้นชื่อของอำเภอแกลงนะครับนี่ครับกระชับนี่นะครับผักกระชับนะครับ ผักขึ้นชื่อของอำเภอแกลง น้ำแกงนี่แบบเข้มข้นมากครับ เปรี้ยวเค็มเผ็ด หวานกำลังดี นี่นะครับแกงส้มเขาก็มีไข่ปูมาด้วยนะครับโอ้โห แน่ถูกใจนะครับถูกใจคนชอบไข่นะครับนี่ครับ เราก็ตักมาแล้วนะครับเข้าปากดีครับนี่ดู ร้อนๆเลยครับ น้ำแกงเข้มข้นมาก ตำถาดนะครับโอ้โหนี่ดูพริกดิครับอันนี้เป็นตำปูนะครับเป็นตำปูม้าแล้วก็มีเครื่องเพียบเลยนะครับนี่นะครับเครื่อง บอกไม่ถูกครับบรรยายไม่ได้นะครับเยอะจัดครับผมนี่นะครับโอ้โหส้มตำดูสีสันเขานี่ เดี๋ยวเราชิมก่อนส้มตำ
ยามเย็นเนี่ย มันเห็นว่า
ปูม้าตัวใหญ่มาก
ถอนฟันผุเหรอวะ
ช่ำๆช่ำๆมีพริกติดมาด้วยครับ นี่ครับมีปูอัดปลากรอบหมูยอ ข้าวโพดโอ้โหนี่ไข่ ก็มีไข่อะไรเนี่ยไข่เยี่ยวม้า มาคำนี้
ข้าว ข้าวอย่าสั่นนี่
ส้มตำนี่มีแต่ปูเนี่ยปูกี่ตัวเนี่ยเยอะจัง โดนัทปูนะครับเขาก็ทำมาเหมือนโดนัทกุ้งเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับมีวงๆแบบโดนัทนะครับแต่เนื้อเป็นปูจิ้มน้ำจิ้มครับเป็นน้ำจิ้มบ๊วย แน่นๆเด้งๆครับผม หอมกลิ่นปูส้มตำปลาย่างนะครับก็กินกับข้าวมันนะครับนี่นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของที่แกลงเลยนะครับเขาก็จะมีแบบนี้นะครับถ้าร้านส้มตำต้องมีแบบนี้นะแทบทุกร้านเลยนะครับข้าวมันนี่จะเป็นข้าวมันกะทินะครับไม่ใช่ว่าข้าวมันไก่นะครับไม่ใช่นะครับนี่ครับก็จะกินคู่กันแบบนี้นี่ นะครับ จานนี้จะเป็นเหลาแซลมอนหอยแครงนะครับนี่นะครับหอยแครงเขาก็ลวกมาแล้วนะครับเนื้อแซลมอนนี่นะครับนี่ ส้มๆแดงๆนี่นะครับนี่โหน่งก็พูดไปซีดไปนะครับชิมน้ำยำเขาก่อน กำลังดีไม่เค็มมาก แซลมอน สดๆต่อไปก็จะเป็นการบุดหอย สดๆครับเพิ่งจะลวก เนื้อเขายังแน่นๆตึงๆอยู่เนี่ยยังหอมกลิ่น หอมเลือด เลือดยังหวานอยู่เลย
น้ำพริกถั่วน้ำพริกถั่ว
มาร้านนี้ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็บอกเขานะครับ
น้ำพริกถั่ว
แค่ดันโหน่งกินเผ็ดยังเผ็ดเนี่ยจานนี้เป็นปูแกะนะครับก็ใช้ปูสดๆ1 กิโลกรัมนะครับเขาก็เอาไปนึ่งให้แล้วเขาก็จะมาแกะให้นะครับนี่นะครับก็จานนี้450 บาทนะครับนี่นะครับก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้านครับนะครับมาจิ้มเลยแบบนี้เนี่ย
แต่เผ็ดกินอันนี้นะ
น้ำจิ้มแซ่บมาก กามปูครับผม อันนี้เป็นปูม้านะ สำหรับคนชอบกินปูนะครับนี่ครับแหมถูกใจเลยครับถูกใจคนชอบกินปู เขาแกะมาให้เรียบร้อย มีที่กินอย่างเดียว จานนี้จะเป็นยำปูไข่ดองนะครับนี่นะครับว่าเอามาหนึ่งตัวเป็นปูไข่ดองน้ำปลากวนนะครับ จะเป็นปูดำนะครับปูทะเลน้ำยำเขาจะมีมะม่วงมาด้วยนะครับเครื่องยำก็ไม่ได้มีแต่มะม่วงนะครับข้าวโพดก็มีนะครับนี่แบบนี้เนี่ยแล้วก็โปะบน
ว่าอันนี้อะไร
แล้วเราก็ตักครับผมโอ้ ครับ กินของเผ็ดๆมาเยอะนะครับนี่นะครับก็จะมีจ้อปูให้นะครับโอ้โหก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับจิ้มน้ำจิ้มสิครับปะโถรออะไร เข้าปาก มาดูไส้ในของจ้อปูนะครับนี่ นี่ ปูล้นเน้นปูล้นล้นแบบนี้ที่ร้านเขาก็จะมีของฝากด้วยนะครับก็จะมีน้ำปลากะปิ นี่นะครับแล้วจะมียาหม่องยาดมเยอะแยะเลยนะครับนี่ครับยังมีสาหร่ายอีกนะครับ นี่3 ห่อ 100นะครับก็เป็นสาหร่าย
ไม่ใช่สาหร่าย
ไม่ใช่สาหร่ายอะไรข้าวเกรียบ
เห็ดเห็ด
เห็ด ปะโท เห็ดทอด นี่ครับสมคุณเขาเพียบเลยนะครับมีรสดั้งเดิมรสสาหร่ายรสต้มยำนี่ อ๋อเราเคยไปกินรสสาหร่ายเราก็นึกว่าสาหร่ายนะไม่ใช่นะเห็ดทอดครับวันนี้ก็อิ่มอร่อยมากเลยนะครับก็อยากมาก็ตามมาได้เลยนะครับต้อง search Google เอาเองนะครับว่าร้านเขาอยู่ที่ไหนนะครับผมก็บอกไม่ถูกนะครับร้านส้มตำบ้านสวนถนนกะเพรา